สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ 15 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่บึงกาฬนะคะมื้อนี้ปู่เล่ามาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่บึงกาฬในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะกราบนมัสการค่ะ
โอ้เจริญพรฝนกำลังมาเลยเนี่ยอยู่ทางคุณมาบ่ฝนน่ะ
ตั้งกำลังมืดเลยค่ะปู่ตอนนี้นะประธานนี่มากค่ะกำลังมืดค่ะ
เออ ตกแล้วเมื่อคืนนี่ตกร้อนโดดตกน้ำพุ่น
ว้ายมือก็นี่ตกอันบ้านขน่อยกำลังค่าหัวเลยที่นอนกับเปียกเลย
เออ
ค่ะ
เอาอันเขียนที่เอาหางเดียวโดดๆถือเดียวจักสองหางอยู่
<laughs> โอ้คือหลายใจหางเดียวกับหางเดียวสองหางกับสองหางกับปู่แล้วแต่ปู่สิให้ค่ะ
โค้งสุดท้ายเด้
โค้งสุดท้ายแล้วเด็กค่ะมื้อนี้ค่ะ
โค้งสุดท้าย เอาเขียนลงไป
เอาเลยค่ะปู่ตัวไหนนะคะ
106
106ค่ะ
เออ แล้วบัดนี้มันเถียงกันเด้ผู้ชายกับผู้หญิง
เถียงกันว่าจังไหนค่ะปู่
อีหนึ่งอีผู้หญิงว่าเลขสิออก541พะนะ
ค่ะ
บัดนี้บอกผู้ชายว่าบ่แม่น106พะนะว่า
ค่ะ
เออ ที่เอาลงอยู่บ่541อ่ะ
เขียนอะไรได้ค่ะปู่
เออมันเถียงกันแหม
ค่ะ
เออถ้าที่มันออกเนาะ
แมนค่ะปู่
ผู้ใดมักก็จังให้เพิ่นเอา
ค่ะ
บัดนี้ข้างล่างบัดนี้
ค่ะ
ข้างล่างนี่64
64ค่ะปู่
เออเอาหางเดียวเท่านั้น
ค่ะ
เอาอะไรหางเลย
โอ้เครื่องบินก็ขึ้นพอดีบัดนี้ค่ะปู่
เป็นผู้ ผู้ฝัน เมื่อวานนี่โยมมาตั้งว่ารถบัสใหญ่หนึ่ง
โอ้ค่ะ
เออ
เพิ่นว่าจังไดแน่ล่ะค่ะปู่โอ้ยเพิ่นคือสิพากันเสียใจเนาะค่ะปู่
เพิ่นเจียงใหม่ เออมันมาเมืองหม่องสีสางอีหยังนั่นน่ะ10 นาทีไปเลยนี่
<laughs> โทรเบิ่งหนึ่งหั่นแหม่ค่ะปู่ออกมาตั้งถึง3 นาทีอยู่ เพิ่นสิสร้างมื้อใดนะคะปู่
อันเมื่อคืนนี่ตอนตี 4ค่อยฝันเด้
เพิ่นว่าจังไดค่ะปู่
ฝันว่ากระสอบหัวอาหารหมานั่นน่ะ มันขาดมันเหี่ยแหม
ค่ะ
มันหรูแหม
ค่ะ
มันหรูบาดนี้ข้อยก็ ตื่นขึ้นมาข้อยก็ ฉันต้มน้ำร้อนฉันกาแฟแล้วบาดนี้ ไหว้พระไหว้พระแล้วมันก็จำได้อยู่เนาะว่ากระสอบหัวอาหารมันก็ตั้งอยู่ ข้อยเลยไปหามึงแม่หาจังได๋ หาจังโดน จังเห็นเลขอ่ะ
ที่คะ
เลขมันนั่น105
เอาใกล้กันกับอันที่เขาเถียงกันเนาะค่ะปู่
อันนั้นมัน106เลย
ก็ใกล้กันอยู่เนี่ย
เออ บาดนี้ผม
105ว่าติค่ะปู่
ข้อยก็ ห้วยมันสิออกอีหลีก็จำได้แม่นปานนี่ว่า
ค่ะ
มันที่จริงมันต้องมีราคามีหยังเขียนไว้แม่นบ่
ค่ะ
นี่มีแต่เลขอันนั้นแหม อันเห็นบ่เขียวมันออก068นั่น068นั่นข้อยฝันเห็นไฟฉาย
ค่ะ ค่ะ
ไฟอันจับสัตว์ใช้เฮาซื้อมาใช้หม้อแบตนั่นแหม
ค่ะ
เลขมันอยู่นั่น5068แม่นบ่
ค่ะ
มันออก3ตัวเลขแหมงวดนั่นบัดนี้งวดนี้ข้อยฝันจำได้แม่นนี่เห็นถุงหัวอาหารนี่แหละ
ค่ะ
ข้อยเลยว่าโอ้อันเลขมันสิมี1อยู่บ่มี0อยู่บ่วะ
ค่ะปู่
ข้อยก็ว่า คันเจ้าโทรมาข้อยก็ให้เจ้าตัวนี้ล่ะหาที่มันแม่น
ค่ะ
หาที่มันสู้เพราะว่ามื้ออื่นเลขก็ออกแล้วเด้
แม่นค่ะปู่
เจ้าลงไปให้โยมโลดนะที่เพิ่นมัก
แต่ว่ายัง
คันแม่นนะ ข้อยให้ต้องว่าข้อยให้109แม่นนะแม่นบ่
แม่นค่ะปู่
บาดนี้เกิดถ้าเทีย มันอวยมาหกนี่โว้ยคนนี่ ให้ว่าคนซื้อ90หลายเด้
ค่ะ
คันมันปีนมาเป็น6นี่แม่โอ้ย
อ่าฮะ
บ่ค่อยมีเด้ ส่วนมากเพิ่นที่ให้ตั้งแต่97 79ไปพุ่นละ
ค่ะ
แต่ว่าเลขอาจารย์78
ค่ะ
เมื่อวานก็เขียนให้เพิ่นอยู่
โอ้
ข้อยให้เพิ่น178กับ64
ค่ะ
ช่วงกรุงเทพมา
ค่ะ
ฝันว่าเราบอกให้ไปเขียนไว้หม่องหลุมเราเรียกก็เลยไปเขียน ห้อยไว้เลย
โอ้ปู่578อันมาบอกให้ปู่ไปเขียน178กับ64ไว้หลุมบ่ค่ะปู่
เราบอกว่าไปเขียนไว้แน่ เขาเจ้ามาไหวหลุมเราหลายเนาะ
อืมค่ะปู่
ไปเขียนไว้ฮะเขาเจ้าได้ค่ารถค่าน้ำมันปะนะ
อืมจ้ะปู่
ก็เลยไปเขียนไว้ เขียนไว้ว่างหนึ่งข้อยก็ไปเมืองอยู่ข้อยเอากระถางดอกไม้ไปใส่
ค่ะ
แล้วข้อยก็เอาฟาง ผูกอ้อม ให้เรา
ค่ะ
ให้มันดูดีนะ
ค่ะ
บ่ได้หยังฝากเพิ่นดอกอันได้หมอนฝากเพิ่น
คือว่าอั่นต้มหน่อไม้ไว้หลายแท้ล่ะค่ะปู่
โอ้ยหลายแล้วหน่อไม้เนาะทั้งแกงทั้งต้ม
เออก็บ่ได้ฝากเพิ่นติล่ะค่ะปู่
โยมก็สิฝากให้อยู่ตัว
อืมค่ะปู่
ข้าวสารมุ่นข้าวสารเอาให้เพิ่นบ่บุข้าวสาร5-6สอบ
ค่ะ
ข้าวสารเจ้าสารเหนียว
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็จงไว้อยู่ยามมีการมีงาน
ค่ะปู่
มื้อนี้เพิ่น แต่จะบ่ไปในเมืองบ่ไปในอำเภอ
เพิ่นตั้งใจมาหาอันปู่578โดยเฉพาะเลยบ่ค่ะปู่
ข้อยบ่ไป มาหม้องเดียวเลยแม่ข้อยถามว่าไปเที่ยวแม่น้ำโขงบ่เพิ่นว่าไม่ไปตั้งใจมาที่นี่เพิ่นนะ
อืมโอ้ยเหลือโตนเพิ่นเนาะค่ะปู่
เพิ่นก็เฮ็ดผ้าป่ามาล่ะเฮ็ดต้นเงิน
ก็สิบ่แม่นกลุ่มที่เพิ่นเฮ็ดมา
เพิ่นก็เอาถวายข่อย บัดนี้ข่อยเลยเอาให้พวกแม่ออก ได้เท่าไหร่บุ
อันก็สิบ่แม่นกลุ่มนี้ติเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดมาให้ปู่578ตลอดนะคะปู่
เดี๋ยวกลุ่มนี้ล่ะ
อืมเพิ่นเฮ็ดมาตลอดได้ยินเลาว่าอยู่ค่ะ
อัน เราชื่อว่าเจอิหยังบุอยู่พุ่น ว่านี่จำได้อยู่เลยเจ ยุทธภะ
ค่ะ
กรุงเทพ
อ๋อค่ะปู่
ว่าเจนี่เฮียเราติดวัดเด้
ค่ะ
เราศรัทธาเนาะเราหักเพิ่นมาตั้งใจมาหม่องเดียวเลยแหม
ค่ะ
เพิ่นบ่ไปหาเที่ยววัดอื่นเด้
อืมเพิ่นก็ตั้งใจมาหาเรา
ก็ถามว่าไปภูทอกหรือยังไปเที่ยวแม่น้ำโขงหรือยัง เพิ่นว่าไม่ไปเมื่อคืนนี้พอมาถึงก็มาพักที่ ในตัวอำเภอโอในตัวจังหวัด
ค่ะ
แล้วก็มานี่เลยเพิ่นนะ
อืมโอ้เพิ่นศรัทธาเนาะค่ะ
รถบัสไงเนาะรถบัสบัก VIP ไงแม่สีขาวแม่
ค่ะ
แล้วเจ้าก็โอ้ยข้อยก็เลยเทศน์ให้เพิ่นฟัง
มา ค่ะ
จักหน่อยอยู่ เทศน์โดนเติบอยู่
ค่ะปู่
พระเจ้าก็โอ้ย พระเจ้าอันก็เห็นหน้าข่อยเนาะ
ค่ะ
นั่นก็ดีใจ พระเจ้าก็สิมาอีกอยู่ พระเจ้ากำลังเตรียมเงินหาเงินแบบว่าสิมาสร้างสถูปให้เราหั่นละ
สร้างสถูปเพิ่นสิสร้างมื้อใดนะคะปู่
สร้างหม้องเผาเราเลยแล้ว
นั่นล่ะมื้อใดคะปู่
อันสงกรานต์วันที่12ปีหน้าบ่
โอ้วันที่12ปีหน้าสงกรานต์ อืมค่ะค่ะค่ะปู่ได้
เพิ่นก็สิมีเฮ็ดผ้าป่าแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เฮ็ดผ้าป่า ย้านเงินมันบ่พอนะ
ค่ะ
ไอ้เงินเฮาหาเอาแต่พวกเฮาเฮ็ดให้เราเงินในวัดนี่
ค่ะ
ส่วนของเพิ่นพุ่นก็ต่างหากดอกส่วนของแม่เราพุ่น
อืมจ้ะปู่
นี่เฮา
ค่ะ อันกสิมีอัน ปู่คะกสิมี106 541 105แล้วก็64แม่นบ่คะปู่
แม่นแม่นอัน
ค่ะ
เอาละเท่านั้นละเท่านั้นถ้ามันสิถือมันก็ถือเท่านั้น
จ้าปู่
10 นาทีแล้ว
โอ้ยนาฬิกาค่ะค่ะปู่ขอบคุณปู่
เอา อีก นี่สวน
อันไหนนะคะปู่
สวน
โอ้ไม่ใช่สอน <laughs> ค่ะค่ะค่ะปู่ขอบคุณค่ะปู่การนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ
เจริญพรเจริญพ
ค่ะ
รรวยรวยพุ่มรวยรวย
ค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่บึงกาฬเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อแนวทางของปู่ค่ะมื้อนี้มี106 178 541 105ล่าง64นะคะ พี่น้องคะปู่578มาบอกให้ปู่บึงกาฬเขียนไว้เพราะว่าสิมีเพิ่นมาแล้วล่ะพี่น้อง FC จากทางกรุงเทพนะคะเพิ่นตั้งใจมาหาปู่578โดยเฉพาะนะคะปู่578ก็เลยบอกให้ปู่บึงกาฬไปเขียนไว้อยู่หม่องหลุมว่าซั่น178กับ64เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอนะคะ แนวทางมื้อนี้นะคะ ปู่บึงกาฬมาบอกสู่ฟังค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะ ของปู่บึงกาฬนะคะ พี่น้องคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งค่ะ ถ้ามักถ้าชอบแนวทางของปู่บึงกาฬในคลิปนี้ค่ะก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะผู้ละใบ2ใบนะคะหาเทียมมีโชครางวัลใหญ่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับแนวทางมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณขอบคุณปู่บึงกาฬด้วยนะคะ เอาไว้พ้อกันในกับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ